นี่
อืม
แก้วมังกรนั่นเองนะฮะ
ครับนะแต่ถ้าเราไปสืบประวัตินะไอ้เจ้าแก้วมังกรเนี่ยมันมาเริ่มแรกมันอยู่มาจากอเมริกากลาง
อ๋อ
แล้วก็มาที่เวียดนามนะที่เราเอามาปลูกในเริ่มแรกเนี่ยเราเอาพันธุ์มาจากเวียดนาม
มาจากเวียดนามเหรอฮะ
แต่ตอนหลังๆเนี่ยที่เราน้องบอลจะเห็นลูก สีจะออกแดงๆเนื้อก็แดง
เนื้อ เนื้อชมพูชมพูแดงๆนะฮะ
นั่นแหละพวกนี้จะมาจากไต้หวันแล้ว
ครับ ครับอาจารย์ดูจากลักษณะของต้นเขาเนี่ย
อ่า
เหมือนคล้ายๆพวก
กระบองเพชรถูกต้อง
กระบองเพชร ใช่ไหมฮะ
เป็นไม้ตระกูลกระบองเพชรเลยครับ แล้วเห็นว่ามีอยู่เข้าไปปลูกกระล่องสวนอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยไม่ชอบแฉะเลยนะ
เอ้าเหรอฮะ
ไม่ชอบแฉะโอ้แฉะไม่ได้ถ้าไปแฉะแล้วก็มัน
แล้วที่เขาปลูกอย่างนี้
ยุ่งเลย ไอ้
น้ำนี่คือยังไง
ไอ้นี่คือน้ำมันไม่ขังไม่แช่
อ๋อ
เขารู้จังหวะการให้น้ำ
อ๋อครับ
จริงๆอาทิตย์หนึ่งให้ครั้งเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
แปลว่าเขาก็ทนเหมือนกับพวกตูนกระบองเพชรแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ครับใช่แต่เดี๋ยวมันมีเคล็ดลับหลายอย่าง
แล้วอ่ะเนี่ยครับมันจะมีสี
ใช่
เนื้อสีชมพูม่วงๆกับสีขาวๆแบบนี้
ลดความอ้วนดีมากนะ
ใช่ครับ
ลดความอ้วนดีแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ
โอ้ประโยชน์ของแก้วมังกรเนี่ยครับคุณผู้ชมครับแน่นอนเลยอย่างแรกเลยเนี่ยพอกินแล้วรู้สึกคลายร้อน
อืม ใช่ใช่ถูก
อย่างที่บอกไปว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ลองรับประทานหาแก้วมังกรมาทานกัน
อ่าเนี่ยครับครับ
นะครับสามารถคลายร้อนได้นะฮะแล้วก็มีวิตามินเยอะแยะมากมายอุดมไปด้วยแร่ธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามิน
อืม ครับ
B1 B2 B3 มีพวกฟอสฟอรัสแคลเซียมโพแทสเซียมโอ้โหมันอุดมไปด้วยธาตุอาหาร
อืม ครับ คือ คุณค่าอาหารดีและที่สำคัญคนที่ต้องการลดความอ้วน
นะฮะ ครับ
พวกที่เป็นเบาหวาน ก็ดีแต่อย่าไปเลือกไอ้ชนิดเนื้อแดง
ใช่ ครับ
ถ้าเนื้อสีแดงมันออกจะหวานไป นะเพราะฉะนั้นถ้าเอาเนี่ย เอาแบบเนื้อสีขาวนี่แหละครับผิวสีแดงเนี่ยอย่างพวกนี้จะ ออกจืดหน่อย
ครับแล้วบอกที่ลดความอ้วนได้เนี่ยเพราะว่าด้วยความที่กินเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะอิ่ม
อืม
นะครับแต่ว่าได้แคลอรี่เนี่ยไม่สูงมากเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับสาวๆหรือว่าคุณผู้ชม
ใช่ อ่า
ที่ต้องการจะลดความอ้วนก็สามารถที่จะรับประทาน
ครับ ครับ
คู่กับมื้ออาหารได้
ครับ
ก็จะทำให้ทานอาหารอย่างอื่นเนี่ยน้อยลงไปนะฮะมีคลายร้อนเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของการแก้ท้องผูกได้เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีกากใยสูงใช่ไหมอาจารย์
อืม ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
นี่ทีนี้ท่านผู้ชมอยากจะดูหรือเปล่าไม่รู้ว่า เนื้อเนี่ยจริงๆเห็นเนื้อจากจอแล้วก็น่าจะอิ่มแล้วนะ
จากนี้ สงสัยไม่สะใจอาจารย์รบกวนฮะ
เลยฮะโอ้ต้องให้ผ่าให้ดูนะ
<laughs> ต้องดูสดๆฮะ
โอ้ต้องดูสดๆใช่ไหม
อย่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะผ่าอยากรู้ว่าลักษณะผลแบบที่เห็นอยู่เนี่ยนี่ถือว่าสมบูรณ์ไหมฮะ
สมบูรณ์ครับ
ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะฮะ
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์
งั้นเดี๋ยวเราผ่าดูข้างในกันดีกว่าอาจารย์
ที่ เอาผ่าลูกเล็กเนาะ
ลูกเล็กก็ได้ฮะ
เดี๋ยวเราผ่าแต่ทั่วไปน้องบอลผ่าขวางหรือผ่ายาว
ผ่าขวางอย่างนี้ฮะเพราะจะได้ตักกิน
เหรอ เหรอเอ้ยส่วนมากผมผ่าแบบนี้นะ
อ๋อแต่ว่าจริงๆยังไงก็ได้ใช่ไหมอาจารย์ไม่ซีเรียสนะ
ยังไงก็ได้แต่อย่างเงี้ยผมว่าตักง่ายกว่า แต่ที่มันผ่าไม่ออกกันสิ
มัน ติดตรงกลาง
เออ เดี๋ยวนะ ในระหว่างผ่าพูดไปด้วยเนาะ
ครับ
คืออย่างนี้น้องบอลเวลาเราพูดถึงไอ้เนี่ย บางคนบอกว่าไม่เคยเห็นดอกมันเลย
อืม
ดอกมันบานกลางคืนครับ
ครับ
มันบานประมาณ1 ทุ่ม 1 ทุ่มถึงเช้าอ่ะ
อืม
เนี่ยนะฮะเนี่ย
โอ้แต่บอลก็ไม่เคยเห็นดอกเขานะฮะลักษณะคล้ายๆตัวผลเลยป่ะฮะเป็นแบบนี้ก่อนไหม
ไม่ ดอกจะยาวๆแล้วก็บานแต่ว่าบานประมาณ1
อ๋อ
ทุ่ม
อ่านี่เห็นแล้ว <laughs> ไม่มีช้อนไม่ก็จะตักกินในรายการสดๆแล้วเนี่ยฮะ
กินเลยครับเผือกผสมงา แต่น้องบอลผ่าแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอ๊ะผ่าแบบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะ เดี๋ยวผมต้องไปผ่าแบบนี้มั่ง
มีความรู้สึกเหมือนมันไม่ติดไอ้ตรงก้านตรงเนี้ยครับ
อ๋อเหรอเดี๋ยวผม
ใช่
ต้องไปผ่าแบบนี้มั่ง
มีผ่าสองแบบนี่อย่างนี้ฮะ
เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าผ่าแบบนี้ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
<laughs> ผ่าแบบนี้รู้สึกว่ากินแล้วมันหล่อ
โอ้ยอาจารย์
ผมผ่าแบบนี้กินแล้วไม่หล่อใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวครับ
นี่ฮะอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะ สมบูรณ์
สมบูรณ์ใช่เนี่ยเนื้อครับคุณผู้ชมดูนะฮะเนื้อฟูเลยฮะ
นะ ครับแล้วดอกเนี่ยมันจะ
แน่น
บาน
ครับ
ตอนกลางคืนนะฮะ
อ่า
แล้วที่สำคัญเนี่ยน้องบอลเวลานี้ที่เขาปลูกแก้วมังกรกันอยู่เนี่ย มันเป็นพืชที่ใช้น้ำไม่มาก
อื
ใช้น้ำเนี่ยน้อยนะ
ม ครับ
แล้วก็เวลาปลูกเนี่ยครับปกติเขาก็จะใช้หลัก นะฮะใช้หลักปักเสร็จแล้วก็เอาต้นเนี่ยมา ปลูกข้างๆหลักหนึ่งเนี่ยสัก4
ครับ
ต้น
ครับ
ข้างบนนี่เขาใช้ยางวงยางเนี่ย
อ่า
เพื่อที่จะเป็นขึ้นค้างแบบนี้เขาเนี่ย
อ๋อให้ เขาออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คล้ายๆเหมือนงูเกงกองเนี่ยแต่ใจผมนะ
อืมครับ
ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาปลูกแบบนี้ มันจะเริ่มมีปัญหาเยอะ
เรื่องอะไรฮะ
เพราะว่าแดดเนี่ยมันแรงมาก
อ่า โอ
คือจ้ริงๆเป็นพืชชอบอยู่กลางแดดนะแต่ในฤดูที่เดี๋ยวนี้แดดมันแรงมาก
มันแรงเกินไปเหรอฮะ
แล้วแดดเนี่ยมันจะเผาแล้วก็จะทำให้ต้นเนี่ยนะฮะ
อ่า
มีปัญหามีอาการไหม้หรือตายนึ่ง
อ
ตายนึ่งเหมือนอืย่างกับว่า
ม
มันเหมือนโดนน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับอาจารย์
แล้วก็ต้นก็จะเริ่มเสีย
นี่คือดอก
นี่คือดอกนะฮะที่จะเป็นผล
อ่า
ก่อนหน้านี้มันจะเป็นดอก
ครับยาวๆทรงยาว
อย่างทีนี้ไอการที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไร
ๆครับ
นี่ได้แต่คิดแล้วก็เคยตอนเป็นอาจารย์ก็อยากให้นิสิตทดลองแต่ก็ไม่ได้ทำ
อืม
บอกเอ๊ะผมอยากปลูกแก้วมังกรอีกแบบหนึ่งแทนที่จะขึ้นหลักแบบเนี้ย
ครับ
ผมจะขึงเลย ขึงเป็นแนว แล้วก็ให้ต้นเนี่ยมันตายไปเป็นแนว
มันคล้ายๆผึ่งเป็นแนวรั้วอย่างนี้เหรอฮะ
คล้ายๆเหมือนแนวรั้วอย่างเนี้ยแล้วให้ต้นเนี่ยตายเป็นแนวรั้ว
อ่าครับ อืม
แล้วก็อยากจะปลูกต้นไม้อื่นแซมแก้วมังกรเพื่ออะไร
ครับ ฮะ
เพื่อว่าพรางแสงให้หน่อย นะแต่ ไม่เยอะเกิน
อ๋อมีร่มเงาบ้าง
นิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันมีอาการไหม้ไง
อ่า ครับ
เพราะตอนนี้ไหม้มากแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลานะจะคุยให้ฟังว่าการบริหารจัดการสวนแก้วมังกรนี่สำคัญมาก
อืม อืม
เวลานี้บางคนปลูกแล้วโอ้โหเละเทะเลย
อ่ะฮะ
ทั้งโรคต่างๆดูเหมือนไม่มีนะแต่ว่ามีไม่เยอะแต่ว่าเวลาเป็นเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ครับ
จัดการยากเหมือนกันที่จะหวานไม่หวานนี่อยู่ที่การใส่ปุ๋ยนะ
นี่ครับอีกคนนึงอีกท่านหนึ่งถามมาเลยฮะว่า ปลูกแล้วเนี่ยลูกไม่ออกใส่ปุ๋ยยังไงดีผลถึงจะดกครับอาจารย์
ปกติใส่ปุ๋ยนะครับเราก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอครับ
ครับ
ตัวเลขเท่ากันนะฮะ 15 15 15 แล้วขอย้ำว่าอย่าใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเยอะนะครับ
ขออนุญาตทาน
เพราะการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเยอะเนี่ยจะทำให้มันฉ่ำน้ำเกินไป
อืม ไม่หวาน
มันไม่ชอบแฉะ
ฮะ
มันไม่ชอบแฉะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ ถ้าอยากจะหวานเนี่ย ไอตอนใกล้ๆเก็บผลเนี่ยนะฮะสักเดือนหนึ่งเราก็ใช้สักประมาณ2อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยใช้ 13 13 21นะฮะ
ครับอาจารย์ ใกล้ๆจะเก็บผลเหรอฮะ
ปุ๋ย13 13 21อันนี้ครับก็จะทำให้รสชาติความหวานดีแต่ที่ผมอยากจะย้ำเรื่องการปลูกแก้วมังกรก็คือว่า
ครับ อื ม
เดี๋ยวนี้ มันก็มีเริ่มมีนะ
ครับ
เริ่มเป็นห่วงว่ามันจะมีแมลงวันผลไม้เข้าไปเกี่ยวข้องนี่เขายังศึกษาวิจัยกันอยู่แต่ที่หนักๆเวลานี้นะฮะก็คือโรคแอนแทรคโนสนะครับ
อ่า ครับครับ อืม
แล้วก็โรคจุดนะสีน้ำตาลที่เกิดขึ้น หลักการขอย้ำกับท่านผู้ชมว่าให้ท่านเนี่ยถ้าพบ ต้นเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ย
เออ
ให้ตัดแต่ง
ครับ
ใส่ถุง
ส่วนนั้นน่ะเหรอฮะ
ส่วนนั้นตัดออกไปเลยแต่ส่วนมากตัดเหมือนกัน
อ่าอ่าครับ ครับ
ตัดแล้วทิ้งที่โคนต้นไอ้อย่างนั้นโรคก็อยู่ตรงนั้น
อ๋อ เออเออ
แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
ครับ
เช้าๆก่อนไปเนี่ยจุ่มแอลกอฮอล์เผาไฟนิดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วอย่าไปตัดผ่านส่วนที่เน่าเพราะลำต้นเน่าบางอันเนี่ยมันมีโรคแบคทีเรีย
ครับ
ถ้ามันไปตัดผ่านปุ๊บไปตัดต้นอื่นเชื้อมันจะลามไปทั่วหมดเลย
มันก็รามติดกันไปทั่วไปหมดเลยอืม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น บางครั้งถ้าเห็นมดป้วนเปี้ยนอยู่นั้นแสดงว่าเริ่มมีเพลี้ยหอย
อ๋อ
รบกวนแล้วก็ต้องกำจัดมด
อ๋อ
นะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นของเรื่องของการปลูกแก้วมังกรการบำรุงรักษา
ครับ